สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาอัปเกรดตัว MacBook Air M2 นะครับ ตัว สิบห้า นิ้วตัว สองเก้าสี่หนึ่ง ของเดิมเนี่ยน้อยเกินไปนะฮะ ของเดิมจะเป็นแค่ สองร้อยห้าสิบหก เท่านั้นเอง ความจุข้อมูลค่อนข้างน้อยนะครับ เครื่องตัวเบ้อเร่อเลย แต่พื้นที่ความจุน้อยมาก ตัวนี้จะเป็นสี สีอะไรเนี่ย สีทอง สี Starlight นะครับ ตัวนี้จะเป็นของใหม่ที่เราจะทำการติดตั้งลงไปนะครับของเดิมมามีเม็ดเดียว เราก็จะต้องมา จัดการในเรื่องของ component นะครับ ใช้เวลาหน่อยตัวนี้ แล้วก็ component ก็คือในส่วนของวงจรมันนะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการวางตัว แนนที่มันเป็น ตัวละหนึ่งเทราไบต์ ใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวเราก่อนอื่นไป move ตัวนี้ออกก่อน ไปแกะออกก่อนปะ ในเมื่อได้ที่แล้วเราก็ลุยกันเลย เอามันออกไปซะ รูป Apple ก็มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ restore เสร็จก็มาดูพื้นที่ความจุกัน ตรงนี้จะยากหน่อยเพราะว่าต้องมา วาง component ใหม่ เม็ดละหนึ่งเทราไบต์นะครับ มาเกินครึ่งแล้ว มาแล้ว Activate เสร็จเรียบร้อย เฮ้ย ยังดิ ลงเวทเสร็จ Activate ก่อน ตัวนี้ก็จะได้ความเร็วที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันมาแค่ หนึ่งเม็ดเท่านั้น นี่ ตรงเนี้ย ก็จะได้ความเร็วที่เพิ่มขึ้นอีก ทำได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Intel หรือ iMac หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ไม่ว่าจะเป็น Air หรือ Pro เพิ่มความจุได้ทุกตัว เป็นปียี่สิบสามนะครับ เอ็ม ทู สิบ สิบห้า นิ้ว นี่แล้วก็มาดู ความจุกัน สองเทราไบต์ นี่เลยความจุที่ได้นะครับ สองเทราไบต์ นี่ เหลือเฟือเลยนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลทำงานสะดวกเลย ได้ความเร็วที่มากขึ้นด้วย โอเค ท่านใดที่ต้องการเพิ่มความจุ ก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอไปประกอบเครื่องก่อน แล้วก็ทำการ คิว ซี ต่างๆให้หมดนี่ ก็ขอลาไปก่อนคลิปนี้นะครับ ฝากไปด้วย สวัสดีครับ